นี่จะเป็น seed ที่น่ากลัวที่สุดในเกม Minecraft งั้นเรามาเริ่มต้นด้วย เอาละครับ seed แรกเป็น seed ที่ผมไปเจอมาตอนนั้นผมกำลังจะถ่ายคลิปอยู่แล้วผมกดสร้างโลกขึ้นมานะทุกคนแล้วผมไปเจอสิ่งที่มันไม่ควรจะเจอแล้วมันดูน่ากลัวมาก เอาล่ะ seed ตัวเลขก็ตามนี้เลยนะ ผมจะปรับโหมดเป็น Creative Mode แล้วก็เขียนชื่อโลกว่า อืมไม่รู้แล้วกัน สร้างเลย ผมไปเจอสิ่งที่มันแปลกๆใน seed ด้วยครับ แล้วผมจะเปิดให้ดูว่าผมไปเจออะไรมาใน seed นี้ ก่อนแรกเลยผมเกิดตรงที่ jungle ซึ่งมันก็ดูแบบปกติใช่ไหมครับทุกคน biome jungle แล้วก็มีทะเล โอเค ทุกๆอย่างปกติถึงตอนนี้ ตอนนั้นนะผมก็เข้ามายังโลกปกติแล้วผมก็เล่นไปปกติแล้วก็เดินไปแถวๆนี้ แล้วก็เจอบ่อน้ำนี้ครับ ซึ่งมันก็ดูแบบปกติใช่ไหมบ่อน้ำอุ่นกับบ่อน้ำเย็น ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไร แล้วผมก็ได้ตัดไม้แถวๆนี้นะทุกคน ซึ่งเรื่องน่าแปลกมันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ ผมได้เดินทางไปข้างหน้าแล้วมันจะมีหมู่บ้านอยู่ครับ ซึ่งหมู่บ้านข้างหน้านี้มันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึง หรือว่าผมคิดมากไปเอง ไม่รู้สิ นั่นครับหมู่บ้านนั้นครับ มันจะเป็นแบบหมู่บ้านที่มีภูเขาเป็นแบบมีชั้นข้างล่าง มีข้างบน โอเค เดี๋ยวผมไปที่หมู่บ้านก่อน มาถึงหมู่บ้านแล้ว ซึ่งหมู่บ้านก็ อืม ทุกคนคิดว่ามันปกติไหม มันก็ดูปกตินะการ generate หรือว่าอะไรอย่างนี้ แล้วสิ่งที่น่าแปลกครับ มันอยู่ตรงนี้ นี่เลยตรงนี้เลยครับ มันจะเป็นแบบเหมือนมีรูปตา ทุกคนเห็นไหมเห็นภาพไหม มันจะมีรูปตาสองข้างตรงนี้ แล้วก็เหมือนมีปาก ซึ่งมันก็ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเล่นคนเดียวอะซึ่งมันเป็นเรื่องน่าบังเอิญหรือว่าเป็นเรื่องที่ อืมผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ไง ข้างหน้านี้มีไม้กางเขนครับทุกคน ผมสัญญาเลยว่าผมไม่ได้วางนะ ทุกคนไปลอง seed นี้ได้ ผมไม่ได้วางจริง ๆ มันอยู่แบบ ผม generate world มาแล้วก็มันก็อยู่แบบแบบนี้เลยอะไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ เราไปสำรวจที่ต่อไปกันเลยดีกว่า ผมว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่น่าจะได้แหละ เดี๋ยวนะทุกคน เมื่อ เมื่อกี้ไม้กางเขนมันกลายเป็นสีแดง เดี๋ยวนะ คือมันมันกลายเป็นสีแดงจริงๆใช่ไหมทุกคนลองย้อนคลิปกลับไปดูว่ามันเป็นสีแดงหรือว่าตาผมฝาดไป เอาแล้ว ผมเริ่มหลอนแล้วอยู่ในโลกนี้ แล้วสมมตินั้นถ้าผมปรับโลกนี้ให้กลายเป็นตอนกลางคืนดูล่ะ อืม หมู่บ้านเหรอไหนลองสำรวจหมู่บ้านดูซิในหมู่บ้านนะทุกคนในกล่องก็มีของปกติ villager ก็ดูปกติทุกอย่างนะ seed นี้ เอาละครับ seed นี้ผมว่ามันไม่น่าจะมีเรื่องน่ากลัวอะไรแล้วแหละ ผมว่าผมคิดมากไปเองแล้ว seed นี้ไม่น่าจะมีเรื่องน่ากลัวอะไรหรอกครับทุกคน งั้นเราไปคลิปต่อไปกันเลยครับ seed ต่อไปนะครับมีชื่อว่า Frozen Scream ซึ่งเป็น seed ที่เขาบอกว่าจะมีคนกรีดร้องใน biome ของ Ice Spike นะครับทุกคน โอเคครับ ผมจะตั้งชื่อโลกว่า Frozen Scream เลยแล้วกัน กดสร้างโลกเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาได้ยินมาจากไหน คนกรีดร้องใน Minecraft หรอ อืม ผมก็เล่น Minecraft มานานอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เคยได้ยินแบบอะไรที่มันเสียงกรีดร้องอะไรเลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในโลกปกติแล้ว ซึ่งมันก็ดูไม่แปลก ปกติทุกอย่าง ตอนนี้เราอยู่ที่ biome plains นะทุกคน แล้ว biome Ice Spike อยู่ไหนอะอยู่ตรงนั้นหรอ ผมว่าผมใช้คำสั่งเลยดีกว่า locate biome Ice Spike โอเค ผมว้ามาที่นี่แล้วครับทุกคน อุ๊ย กระตุกนิดนึง ซึ่งถ้าดูแถวๆนี้หรอ ดูแบบ อืม ไม่น่ามีอะไรที่น่าสงสัยนะ แล้วอันนั้นคืออะไรอะ pumpkin ครับทุกคน ฟักทอง เอ่อ ก็ดูปกติใช่ไหม หรือ หรือว่าฟักทองมันเกิดใน biome นี้ด้วยเหรอ ไม่เคยรู้เหมือนกัน โอเค ถึงตอนนี้ผมจะปรับให้กลายเป็นตอนคืนละ Time set midnight ไปเลย อู้ ได้บรรยากาศดีเลยแฮะ เฮ้ย อันนั้นแหละลาวาแน่เลย โอเคครับทุกคน ผมจะลองหาสิ่งที่มัน มันร้องได้เหรอ ผมว่ามันไม่น่ามีนะสิ่งที่มันทำให้มันมีเสียงได้อะ skeleton วันนี้ผมต้องเช็คให้แน่ใจว่าผมเปิดเสียงให้เต็มก่อน โอเค เสียงดังมาก เสียงทุกอย่างเปิดหมดแล้วนะ ผมว่าผมต้องฟังดีๆอ่ะ ถ้าอยากได้ยินเสียงคนร้องอ่ะนะ อืม โอเค ผมว่าผมหาเหมืองแถวๆนี้ลงดีกว่าครับ อืม ผมหาเหมืองแถวๆนี้ไม่เจออ่ะ โอ้ นั่นไงครับ ผมเจอเหมืองแล้วครับทุกคน โอเค เราไปลงเหมืองกันดีกว่าว่าผมจะได้ยินเสียงคนที่กรีดร้องหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเรื่องปลอมกันแน่ โอเค ผมลง ลงเหมืองนี่แหละนะ ผมปรับเป็น peaceful ก่อน ไม่อยากเจออะไร แล้วปรับเป็น survival mode นะ ลงไปเลยครับ อืม ในเหมืองนี้อย่างนั้นหรอ เจอ diorite ครับทุกคนปึ๊บลงไปเจอถ่านทางตันอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนลองย้อนกลับวิดีโอดู ว่าทุกคนได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า มันเหมือนเสียงคนกรีดร้องอ่ะ เฮ้ย เริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว seed นี้ ผมว่าผมออกดีกว่า bye seed ต่อไปนะ มีชื่อว่า Disto Disto Steve โอเค ผมจะกดสร้างโลกเลยแล้วกัน ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่า Disto Steve คือใครก็จะเป็น Steve ที่เป็นเวอร์ชันน่ากลัวครับทุกคน ผมไม่มี footage ของ Disto Steve ให้ทุกคนดูอ่ะ งั้นเรามาหา Disto Steve กันครับ ผมเกิดที่ biome savanna ซึ่งเป็น biome ที่ดูไม่ค่อยโชคดีเลย ตรงนั้นมีหมู่บ้านอยู่ครับ เราไปยังหมู่บ้านกันเลยดีกว่า ว่าจะมี Disto Steve หรือเปล่า โอเค ไปกัน บินไปเรื่อยๆนะทุกคน เอ๊ะ นี่มันไม้กางเขนอีกแล้วเหรอ มันปกติมันก็มีแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแค่แต่ไม้กางเขนนี่ดูยาวอยู่เหมือนกันนะ ไหนๆก็เห็นไม้กางเขนแล้ว ผมจะปรับเป็นตอนกลางคืนแล้วผมจะเป็น spectator mode แล้วลงไปดูนะทุกคน หวังว่าน่าจะมี Disto Steve มั้ง โอเค ลงไป อืม อู้ เราเจอ mineshaft ครับ ว้าว squid อืม mineshaft แล้วก็มีเสียง skeleton สวัสดีครับ มันก็ดูไม่น่าดูมีอะไรที่มัน มันไม่น่ามีมั้งดิสโตสตีฟ Mineshaft นี่ก็ดูแบบปกติอยู่นะทุกคน โอเคผมขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปสำรวจที่หมู่บ้านครับ โอเค หมู่บ้านนี้ก็ดูปกติทุกอย่างเลย ผมว่า seed นี้ไม่น่ามีอะไรหรอก ถ้าทุกคนเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ เราไป seed กันต่อไปเลยดีกว่า อุ้ย โอเค ไป seed ต่อไปครับ เอาละครับ seed อันนี้มีชื่อว่า seed Mister Smile นะครับทุกคน seed ตามตัวเลขนี้เลย ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จัก seed หรือว่า Mister Smile เนี่ยเขาเป็น Entity ที่น่ากลัวที่สุดของ Entity ต่างๆ แล้วเขาบอกว่ามันอันตรายมาก แล้วผมจะไปหา Mister Smile ดูนะว่าเขาจะมีจริงอยู่หรือเปล่าใน seed นี้ กดสร้างโลกเต็มแล้วครับ หนึ่งร้อย แล้วผมเกิดอยู่ที่หลุมๆหนึ่งแล้วมีถ่านอยู่ครับตรงนี้ เออลืมบอกไปนะ ถ้าเราเจอ Mister Smile เนี่ยแร่ทุกๆอย่างจะกลายเป็นสีแดงเลยทันที แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นแร่ปกติอยู่นะ ซึ่งมันก็ปกติดี ผมว่าผมต้องเดินหาไปเรื่อยๆแหละ น่าจะเจอแร่ที่มันผิดปกติอยู่ละมั้ง ถ้าผมบินมาตรงนี้ก็เจอหมู่บ้านสวาน่าปกติ แต่เขาบอกว่า Mister Smile นะทุกคน เขาชอบอยู่ที่ biome taiga ไม่ก็หมู่บ้าน taiga งั้นผม warp ไปที่หมู่บ้าน taiga เลยครับ คำสั่ง Villager Taiga โอเค ผม warp มาที่นี่แล้ว หมู่บ้าน taiga ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่ปกติดีนะ ผมขอลองสำรวจดูแป๊บนะว่ามีอะไรที่มันผิดปกติหรือเปล่า นี่ไงผมเจอแล้ว ไม้กางเขน มีทุก seed เลย ไม่รู้ว่าไม่น่าเกี่ยวอะไรกับไม้กางเขนนี่หรอก น่าจะแบบ generate world ทั่วไป โอเค วิธีการเจอ Mister Smile นะทุกคน เราต้องเอาชีวิตรอดแบบปกติเลย เอาล่ะ เรามาตัดไม้กันครับ สร้างอุปกรณ์แบบปกติเลย ได้ไม้มาแล้วก็เราก็ทำอุปกรณ์แบบปกติเลยนะ ทำที่ขุดอาวุธ ดาบที่ตัดต้นไม้แบบ อืม เอาชีวิตรอดนั่นแหละ ผมว่าผมควรไปหาเหล็กว่ะ ผมไม่เจอเลยอ่ะ ชุดเกราะอะไรแบบนี้ก็ไม่มีเลย แล้วตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วด้วย เออ โอเค โชคดีนะเนี่ยที่แบบตรงนี้มีเหมืองอยู่พอดีเลย โอเค ผมลงไปเลยดีกว่า อืม มีเหล็กไหมนะ ไม่มีอะครับทุกคน อุ้ย มีถ่านขอขุดแป๊บนึง โอเค ผมได้ถ่านมาหนึ่งก้อน ซึ่งทำคบเพลิงดีไหม ผมว่าผมไม่ต้องการหรอก โอเค ตรงนี้มี copper ครับทุกคน น่าจะไม่มีประโยชน์อะไร เหล็กอยู่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ โชคดีนะเนี่ย ที่แบบเจอเหล็กอะ เหล็กกี่ก้อนเนี่ย เหล็กประมาณสองก้อน มันก็ไม่ได้ทำอะไรได้อะ ทำมีดเหรอ อืม ผมว่าผมเดินกลับดีกว่า มันไม่น่ามีอะไรแล้วอะ เดี๋ยวนะ นี่ นี่มัน redstone เหรอ เอิม โอ้ สว่างด้วย เดี๋ยวนะ ทุกคนย้อนคลิปกลับไปดูว่ามันมันคือ redstone อยู่แล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าผมขุดถ่านแล้ว แล้วบอกว่านี่มัน copper แล้วผมไม่ต้องการแล้วผมหันหน้าไปทางนี้ โอ้โห seed นี้มันช่างแปลกๆแล้วครับทุกคน ถ้าทุกคนเห็นอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะ เราไป seed กันต่อไปกันเลยครับ seed นี้นะครับเป็น seed ที่มีชื่อว่าบินนี่ ซึ่งบินนี่นั้นผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นญาติกับ Enderman หรือเปล่า เขาแบบตัวสูงอยู่นะบินนี่นะ โอเค กดสร้างโลกเลยครับ ถ้าใครไม่รู้จักบินนี่นะ ก็ตามภาพนี้เลยจะเป็นตัวขาวๆ แล้วก็มีแบบมีบาดแผลตรงตัวมีแบบมีเหมือนเลือดอะครับทุกคน เอาล่ะ ผมกดสร้างโลกแล้ว แล้วก็รอไปครับผม เต็ม หนึ่งร้อยแล้วครับ อืม อุ้ย เดี๋ยวนะ ผมเกิดที่ภูเขา แล้วตำนานเขาบอกว่าบินนี่อยู่ตามแถวแถวภูเขาแล้วก็จะมี emerald จำนวนมาก แล้วผมเจอแล้วนะหนึ่งเม็ดสองสามมี emerald อีกไหมเฮ้ยยังมีอยู่ ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วแหละ ก่อนอื่นเลยบินนี่บอกว่าชอบตอนกลางคืน แล้วผมก็จะปรับให้กลายเป็นตอนกลางคืนก่อนเลยโอ้โหน่ากลัวขึ้นเยอะเลยแฮะ แล้วผมจะสำรวจแถวๆนี้ดูว่า emerald มันเยอะแค่ไหนอ่ะเขาบอกว่าบินนี่ชอบ emerald แล้ว emerald นี้ไม่ได้แบบ generate ทั่วไปนะ เขาบอกว่าบินนี่นั้นจะไปขโมย emerald จากหมู่บ้านครับ แล้วหมู่บ้านแถวๆนี้มีไหมเอ่ย แสดงว่าถ้ามี emerald แถวนี้ก็ต้องมีหมู่บ้านสิ อืม นี่เจออีกแล้ว เยอะมากเลย แล้วแถวนี้อู้นี่ไงครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านก็ปกติดี เฮ้ย มีซอมบี้อ่ะ งั้นผมปรับให้กลายเป็น peaceful แล้วกันครับ บินนี่น่าจะเกิดนะ peaceful หรือเปล่า อืม ช่างมัน โอเค หมู่บ้านซาวาน่าใช่ไหม ขอดูของหน่อย อืม emerald ก็ยังเยอะอยู่นะ บินนี่ลืมขโมยหรือเปล่า โอเคครับ ผมขอสำรวจแถวนี้ก่อนนะ เอ๊ะ ผมคิดมากไปเองหรือว่าหมู่บ้านนี้ไม่มี villager iron golem อ่ะ iron golem ก็ยังอยู่นะ แต่ทำไม villager หายไปหมดเลย เริ่มแปลกๆแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว หรือว่าบินนี่เขาฆ่า villager อย่างนั้นหรอ ไม่น่าใช่มั้งโอเคผมกลับไปยังจุดที่เรา เดี๋ยวนะ อันนี้ redstone แล้วเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ เอ๊ะ redstone แป๊บหนึ่งนะทุกคน ถ้าย้อนกลับไปตอนที่ผมเริ่มต้น seed นี้มันมี redstone ด้วยเหรอ ไม่ใช่ว่ามันมีแต่ emerald แต่นี้มี redstone โอ้ไม่นะ ไม่นะบินนี่เล่นผมแล้วมั้ง redstone เหรอ แล้วข้างใน redstone มีอะไรอ่ะ ไม่น่ามีอะไรนะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันสว่างเอง ผมว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วแหละ ผมไม่เอาแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว seed นี้มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ผมพอแค่นี้ bye bye นะบินนี่ อย่าเล่นผมเลย